สวัสดีครับแฟนเพจที่รักทุกๆท่าน หัวข้อที่ผมจะขออนุญาตมาให้คำแนะนำกับเพื่อนๆ รวมไปถึงน้องวิศวกรท่านหนึ่งที่เคยฝากคำถามกับผม ในวันนี้จริงๆ แล้วอาจไม่ถือว่าเกี่ยวเนื่องกันกับเรื่อง วิธีการแก้ปัญหาในกรณีที่ในการทำงานการตอกเสาเข็มนั้น ไม่เป็นไปตามที่ผู้ออกแบบได้ทำการกำหนดไว้สักเท่าใดนักนะครับ เพราะหัวข้อในวันนี้คือทิศทางในการวางหน้าตัดของเสาเข็มที่ถูกต้องนั่นเองครับ สำหรับทิศทางในการวางหน้าตัดของเสาเข็มที่ถูกต้องนั้น ผมต้องขออธิบายเสียก่อนนะครับ ปัญหาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ 1. หน้าตัดของเสาเข็มของเรานั้นเป็นแบบไม่สมมาตรในแกนใดแกนหนึ่งหรือทุกๆ แกน เช่นเสาเข็มหน้าตัดรูปตัวไอเสาเข็มหน้าตัดรูปตัวทีเป็นต้นครับ 2. ข้อกำหนดหรือขอบเขตข้อกำหนดของโครงการ ที่ได้ให้ไว้ในรายละเอียดของการก่อสร้างนั้น ได้ทำการระบุเอาไว้ว่าจะต้องทำการก่อสร้างโครงสร้าง ให้มีรายละเอียดตรงตามแบบที่ทางผู้ออกแบบ ได้ทำการกำหนดเอาไว้ตั้งแต่ครั้งแรก พูดง่ายๆ คือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ไม่ได้เลย ในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับ และเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ผมได้นำรูปมาแสดงเป็นตัวอย่างแก่เพื่อนๆด้วยนะครับ จะได้เข้าใจกันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เรามาเริ่มต้นดูรูปกันเลยก็แล้วกันนะครับ รูป A1 และ A2 ก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าหากเรามีฐานรากที่ถูกกระทำด้วยแรงตามแนวแกน N และโมเมนต์ดัด M และถูกรองรับด้วยเสาเข็มกลุ่ม ตามรูปนี้แล้วเราจะสามารถทำการวางทิศทางของหน้าตัดเสาเข็มตามรูปทั้งสองนี้ได้เลยนะครับ เพราะแรงปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นในเสาเข็มอันเนื่องมาจากแรงตามแนวแกนและแรงโมเมนต์นั้น จะเกิดขึ้นเป็นแรงตามแนวแกนในตัวของเสาเข็มเท่านั้นนะครับ กล่าวคือจะไม่เกิดโมเมนต์ขึ้นในเสาเข็มเลย ไม่ว่าเราจะวางทิศทางของหน้าตัดตามในรูป A1 และ A2 ก็ตามแต่นะครับ ดังนั้นสำหรับฐานรากที่ถูกรองรับด้วยเสาเข็มกลุ่มดังรูป เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการออกแบบเสาเข็ม โดยคำนึงถึงค่าความสามารถในการรับโมเมนต์ของหน้าตัดเลยนะครับ ยิ่งถ้าหากว่าเสาเข็มของเรานั้นมีหน้าตัดเป็นรูปแบบที่มีความสมมาตรในทุกๆ แกนอีกด้วยแล้ว ก็จะไม่ทำให้เกิดปัญหานี้เลยครับ รูป B1 และ B2 บ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าหากเรามีฐานรากที่ถูกกระทำด้วยแรงตามแนวแกน N และโมเมนต์ดัด M และถูกรองรับด้วยเสาเข็มเดี่ยวตามรูปนี้แล้ว การวางทิศทางของหน้าตัดเสาเข็มของเรา อาจจะมีผลต่อพฤติกรรมของตัวโครงสร้างครับ เพราะหากในขั้นตอนของการออกแบบนั้น ผู้ออกแบบทำการกำหนดให้ฐานรากนี้เป็นแบบจุดยึดหมุน แสดงว่าจะมีเฉพาะแรงตามแนวแกนเพียงอย่างเดียว เราจะสามารถเลือกวางทิศทางของหน้าตัดเสาเข็มในทิศทางใดก็ได้ครับ แต่หากในขั้นตอนของการออกแบบนั้น ผู้ออกแบบทำการกำหนดให้ฐานรากนี้เป็นแบบจุดยึดแน่น แสดงว่าจะไม่ได้มีเฉพาะแรงตามแนวแกนเพียงอย่างเดียวแล้ว ฐานรากของเราจะต้องรับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นด้วย ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วค่าโมเมนต์ในฐานรากนี้ก็จะถูกส่งถ่ายต่อลงไปยังเสาเข็มของเรานั่นเอง ดังนั้นการเลือกวางทิศทางของหน้าตัดเสาเข็มในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง จึงจะมีผลทันที ต่อพฤติกรรมทางด้านความแข็งแรงของโครงสร้างฐานรากของเราครับ โดยหลักการแล้วผมอยากที่จะขอแนะนำแก่เพื่อนๆว่า ในฐานะของผู้รับจ้างทำการก่อสร้าง ให้เราทำการก่อสร้างให้ตรงตามแบบที่ทางวิศวกรผู้ออกแบบ ได้ทำการให้รายละเอียดไว้ในแบบก่อสร้างจะเป็นการดีที่สุดนะครับ หากรายละเอียดตรงส่วนนี้ไม่ชัดเจน หรือมีข้อสงสัยประการใด ก็ควรที่จะทำหนังสือเพื่อสอบถามไปยังผู้ออกแบบเสียก่อนดำเนินการก่อสร้าง จะเป็นการดีที่สุดนะครับ โดยการวางทิศทางของหน้าตัดเสาเข็มตามรูปร่างทั้งสองนี้ จะแตกต่างออกไปจากสองรูปบนเพราะแรงปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นในเสาเข็ม อันเนื่องมาจากแรงตามแนวแกนและแรงโมเมนต์นั้น จะเกิดขึ้นทั้งแรงตามแนวแกนและแรงโมเมนต์ภายในตัวของเสาเข็มด้วยนะครับ กล่าวคือจะมีโมเมนต์เกิดขึ้นภายในตัวของเสาเข็มด้วย ดังนั้นหากโมเมนต์เกิดขึ้นในทิศทางดังรูป การที่เราทำการวางทิศทางของเสาเข็มตามทิศทางหลัก ของหน้าตัดของเสาเข็มตามในรูป B1 ก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าการวางทิศทางของเสาเข็ม ตามทิศทางรองของหน้าตัดของเสาเข็มตามในรูปที่ B2 นั่นเองนะครับ ดังนั้นสำหรับฐานรากที่ถูกรองรับด้วยเสาเข็มเดี่ยวดังรูป เรามีความจำเป็นที่จะต้องทำการออกแบบเสาเข็ม โดยต้องคำนึงถึงค่าความสามารถในการรับโมเมนต์ของหน้าตัดด้วยนั่นเองนะครับ หวังว่าความรู้เล็กๆ น้อยๆ ที่ผมได้นำมาฝากแก่เพื่อนๆทุกๆ ท่านในวันนี้ จะมีประโยชน์ต่อทุกๆ ท่านไม่มากก็น้อย และจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ